สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม The King of Fighter All Star ศึกสุดท้ายกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เข้าสู่ part ที่ 3 แล้วนะครับผมเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมารีวิวกิจกรรมที่น่าสนใจอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมสุ่มตัวละครให้ครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับ เพื่อรับของรางวัลนั่นเองเนาะโอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรายละเอียดด้านในคลิปกันเลย เอาละตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม The King of Fighter All Star ศึกสุดท้ายกันแล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้แนะนำ3ตัวละครที่ควรจะหามาใช้งานในช่วงต้นเกมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะใช้งานได้ยาวๆเลยแหละนะครับผม เพราะว่าตัวละครที่ดีกว่า 3 ตัวที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันมีหลายตัวก็จริงนะครับ แต่ว่ากว่าที่ผู้เล่นเนี่ยจะหาชิ้นส่วนมาอัพดาวได้เนี่ยมันก็น่าจะใช้ระยะเวลาอีกนานพอสมควรเนาะ แต่ 3 ตัวที่ผมได้แนะนำไปเนี่ยการที่จะทำขึ้น 5 ดาว 6 ดาวเนี่ยมันค่อนข้างง่ายกว่านะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยจะมาแนะนำอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยเนาะนั่นก็คือกิจกรรมสุ่มตัวละครให้ครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับ กดมาที่คำว่ากิจกรรมนะครับ เลื่อนมาที่โบนัสสมัครจำกัดเวลานะครับ ผมก็คือเจ้ากิจกรรมตรงนี้นั่นเองเนาะ เมื่อผู้เล่นนะครับทำการสุ่มตัวละครครบตามจำนวนที่กำหนดเนี่ย ผู้เล่นก็จะได้รับชิ้นส่วนตัวละครโกโรไดมอนด์กันไปแบบฟรีๆเลยนะครับ ได้รับสูงสุดถึง 58 ชิ้นเลยนะครับผม สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะ รู้สึกว่าน่าจะมีทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ระยะเวลาในการเข้าร่วมน่ะจะมีอยู่ประมาณ 3 วันเนาะ ก็คือเซิร์ฟเปิดวันไหนนะครับผมก็ให้บวกออกไปอีก 3 วันนะครับ ก็จะหมดระยะเวลากิจกรรมพอดี ตอนนี้นะครับในเซิร์ฟที่ 20 เนี่ยมันก็จะหมดกิจกรรมประมาณพรุ่งนี้ตอนตี 5นะครับผม เท่ากับว่าณตอนนี้เนี่ยผมมีระยะเวลาในการสุ่มอยู่อีกประมาณ 12 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องสุ่มให้ครบก่อนที่กิจกรรมมันจะหมดไปนะครับ โดยกิจกรรมนี้เนี่ยจะให้ผู้เล่นทำการสุ่มตัวละครโดยใช้เพชรแล้วก็ใช้เหรียญทองในเกมให้ครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับ นี่นะครับผมมันก็จะมีบอกอยู่นะ สำหรับเงื่อนไขที่จะผ่านกิจกรรมนี้นะครับ ก็คือสุ่มตัวละครด้วยเหรียญทองนะครับ ก็เงื่อนไขแรกเนาะนี่นะครับ สุ่มตัวละครด้วยโกสูงสุดก็คือจำนวน 20 ครั้งนะครับ ก็จะมี 2 ครั้งนะครับผม 5 ครั้ง 10 ครั้ง แล้วก็ 20 ครั้งเนาะก็ได้รับเศษตัวละครโกโลไดมอนด์ได้รับเหรียญที่ใช้ในการสุ่มตัวละครฟรีด้วยนะครับผม ถ้าผู้เล่นเนี่ยทำการสุ่มครบ 20 ครั้งด้วยเหรียญทองนะครับ ก็จะได้รับเหรียญที่ใช้ในการสุ่มตัวละครฟรีถึง 3 เหรียญเลยนะครับผม ยังไม่รวมเศษตัวละคร รวมเหรียญทองอีกนะครับ เป็นอะไรที่คุ้มมากเนาะ สำหรับการสุ่มด้วยเหรียญทองนะครับ รายละเอียดมันก็ระบุไว้แล้วนะครับ ต้องสุ่มให้ครบ 20 ครั้ง แต่ว่ากิจกรรมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับ เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยผู้เล่นจะสามารถทำการสุ่มด้วยเหรียญทองฟรีวันละ 5 ครั้งอยู่แล้วเนาะ เวลาตี 5นะครับ เรากดมาที่คำว่ารับสมัครเนี่ย มันก็จะสุ่มตรงเนี้ยได้ฟรีวันละ 5 ครั้งนะครับ ก็คือสุ่มเสร็จ 1 ครั้งเนี่ยจะต้องรอ cooldown ประมาณ 10 นาทีนะครับ ผมก็จะสามารถสุ่มครั้งต่อไปเนาะ ก็ระยะเวลากิจกรรมมันมีทั้งหมด 3 วันน่ะ 3 วันคูณ 5 ก็เป็น 15 ครั้งแล้วนะครับผมยังไม่รวมเจ้าเหรียญทองอันนี้นะครับ ที่เราได้จากภารกิจต่างๆ ที่เราเล่นเกมเนาะเนี่ยก็คือเจ้าเหรียญตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถกดรับได้ฟรีอีกเหมือนกันนะครับผมก็สรุปแล้วเนี่ยระยะเวลา 3 วันกับการสุ่ม 20 ครั้งเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ยากเลยเนาะน่าจะทำกันได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ ต่อไปมาดูกันที่เงื่อนไขที่ 2 ในการทำกิจกรรมนี้นะครับ หลังจากที่ผู้เล่นเนี่ยทำการสุ่มด้วยเหรียญทองหมดแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะเหลืออีกหนึ่งเงื่อนไขก็คือต้องทำการสุ่มตัวละครด้วย diamond หรือว่าสุ่มด้วยเพชรในเกมนั่นเองนะครับผม ซึ่งการสุ่มด้วยเพชรเนี่ยสูงสุดมันถึง 80 ครั้งนะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับผม rate ในการสุ่มตัวละครเกมเนี่ยค่อนข้างแพงด้วยนะ สุ่ม 10 ครั้งใช้เพชรประมาณ 2,100 กว่าๆเกือบ 2,200 เลยนะครับ สำหรับการสุ่มไม่ครบ 80 ครั้งเนี่ย ถ้าใครนะครับผมตั้งใจจะสุ่มเพื่อหาตัวละครมาใช้งานอยู่แล้วเนี่ย ก็คิดซะว่าของพวกนี้เป็นของแถมละกันนะครับ ยังไงก็น่าจะสุ่มเกิน 80 ครั้งอยู่แล้วเนาะสำหรับสายเปย์นะครับ แต่ว่าถ้าผู้เล่นคนไหนเนี่ย ไม่ได้คิดจะสุ่มให้ครบ 80 ครั้งนะครับ อย่างต่ำๆเนี่ยผมแนะนำว่าอย่างน้อยก็ควรจะสุ่มให้ครบ 60 ครั้งเนาะ เพราะว่าสุ่มครบ 60 ครั้งเนี่ยเห็นไหมว่าของรางวัลเราจะได้รับเหรียญสุ่มตัวละครฟรีอีก 10 เหรียญเลยนะครับผม ก็เท่ากับว่าถ้าสุ่มครบ 60 ครั้งเนี่ย แล้วเราเอาเหรียญไปสุ่มต่อเนี่ย เราก็จะกลายเป็นสุ่ม 70 ครั้งนะครับ แล้วถ้ามีเพชรเหลือสัก 2,200 เพชรเนี่ย เราก็เอาไปสุ่มเพิ่มอีกสัก 10 ครั้งเนาะ ก็จะครบ 80 ครั้งพอดีนะครับ ก็จะได้รับเศษโกโลไดมอนด์เพิ่มมาอีก 10 เศษนะครับผม แล้วก็ได้รับเศษ skill นะครับผมมาอีกทั้งหมด 5 เศษนะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ <laughs> เศษสกลหรือเศษอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเนาะ พร้อมกับเหรียญทองอีก 25,000 เหรียญนะครับผม ผมว่ามันคุ้มอยู่นะ ถ้าใครสามารถพอที่จะสุ่มไม่ถึง 60 ครั้งเนี่ย ก็เอาไปสุ่มเพิ่มอีก 10 เป็น 70 ครั้ง แล้วก็ลองดูเนาะ ระยะเวลากิจกรรม 3 วันเนี่ย ถ้าเราหาเพชรได้เพิ่มอีกสัก 2,000 กว่าๆเนี่ย ก็เอามาสุ่มเพิ่มให้มันครบ 80 ครั้งนะครับ ได้เพิ่มมาอีก 10 เศษเนี่ย ก็น่าจะสามารถอัปเกรดตัวละครโกโลได้ถึงระดับ 5 ดาวเลยนะครับผม ก็น่าจะพอไหวอยู่นะผมคิดว่าเนาะก็ลองดูนะครับอันเนี้ยผมก็ไม่ได้เติมเลยนะครับมันก็สามารถหาเพชรได้อยู่เรื่อยๆนะผมสุ่มไป35ครั้งแล้วอ่ะแต่เพชรมันก็ยังเหลืออยู่ 5,000 กว่าเม็ดเลยเนาะต้องบอกว่าค่อนข้างโชคดีด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่ในเซิร์ฟ20นะครับนั่นก็คือกิจกรรมอันดับกิลนะครับซึ่งตรงภารกิจท้ารบกิลแล้วก็ท้ารบส่วนบุคคลเนี่ยแจกของเยอะมากนะครับโดยเฉพาะฟังก์ชันท้ารบกิลเนี่ยเห็นไหมว่ามันแจกเหรียญสุ่มตัวละครฟรีเยอะมากนะครับผมนี่นะครับแจกเพชรก็เยอะแจกเหรียญก็เยอะนะครับผมได้เหรียญมาวันนี้ก็เป็น10เหรียญเหมือนกันนะครับเนี่ย3เหรียญ2เหรียญ1เหรียญรวมๆกันก็10กว่าเหรียญเลยนะครับก็ลองดูเนาะสำหรับเซิร์ฟใหม่เนี่ยอาจจะมีกิจกรรมอันดับกิลเข้ามาก็ได้นะครับผม โอเคก็หลังจากที่ผู้เล่นเนี่ยทราบรายละเอียดกิจกรรมคร่าวๆไปแล้วนะครับผมลืมบอกเลยนะครับ นอกจากผู้เล่นเนี่ยจะได้รับของรางวัลจากกิจกรรมสุ่มครบตามจำนวนที่กำหนด80ครั้งแล้วนะครับในการที่ผู้เล่นสุ่มตัวละครเนี่ยสังเกตไหมว่ามันจะมีกล่องรางวัลพิเศษอยู่นะครับเนี่ยตรงด้านซ้ายล่างเนาะก็จะเป็นกล่องอันนี้นะครับผมถ้าสุ่มครบ80ครั้งเนี่ยก็จะได้รับเศษตัวละคร ชิซูรุคากุระนะครับผมคางูยะหรือเปล่าผมอ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับก็จะได้รับเศษมารวมทั้งหมด18เศษเลยนะครับซึ่งเจ้าตัวละคร ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมดูชื่อแป๊บนึงนะผมจดไว้อยู่เนาะมันชื่อว่าจิซึรุคางูระนะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ย เราได้มา18เศษจากการสุ่มครบ80ครั้งแล้วนะครับเศษที่เหลือเนี่ยผู้เล่นก็สามารถหาได้อีกนะครับจากระบบอาวุธเทพนะครับผมเนี่ยระบบตรงนี้เนาะ เมื่อผู้เล่นนะครับทำการเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็เอาหินม่วงมาทำการอัปเกรดนะครับผมในฟังก์ชันอาวุธเทพเนี่ยเมื่อสะสมครบตามเปอร์เซ็นต์ที่มันกำหนดเนี่ยก็จะได้รับเศษตัวละครจิซุรุด้วยนะครับก็ถ้ายิ่งอัพเยอะก็ยิ่งได้รับเศษเยอะนะตอนนี้ผมก็มีเศษอยู่ประมาณ39เศษแล้วเนาะในการรวมตัวละครจิซุรุเนี่ยมันต้องใช้ทั้งหมด50เศษนะครับเดี๋ยวผมสุ่มครบ80ครั้งเนี่ยก็น่าจะ รวมได้เกือบ50เศษอยู่นะครับผมแล้วก็อัพระบบอาวุธเทพเพิ่มไปอีกหน่อยเนี่ยก็น่าจะสามารถรวมกันแบบเป็นตัวได้อีก1ตัวนะครับก็เท่ากับว่าเราก็ได้ตัวละครใหม่มาใช้งานแบบฟรีๆกันอีก1ตัวเนาะ โอเคก็หลังจากที่เราทราบรายละเอียดกิจกรรมกันแบบคร่าวๆไปแล้วนะครับก็ได้เวลาสุ่มตัวละครกันแล้วนะครับผมซึ่งในกิจกรรมนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นกันเนาะว่าผมสุ่มไปแล้วทั้งหมด35ครั้งนะครับก็เท่ากับว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะต้องทำการสุ่มเพิ่มอีก45ครั้งนะครับผมเพื่อที่จะให้กิจกรรมเนี่ยมันครบ80ครั้งนั่นเองเนาะก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัวละครอะไรมาร่วมทีมเพิ่มบ้างนะครับแต่ที่ผมอยากได้จริงๆเนี่ยผมอยากได้ชิ้นส่วนตัวละครที่ผมใช้งานมากกว่าเนาะโดยเฉพาะตัวละครตัวนี้นะครับผมชิอิเคนซูนะครับเป็นตัวละครสายแท้งที่ดีมากๆนะครับผมคือจะเรียกว่าไงดีอ่ะมันก็ไม่เชิงแท้งซะทีเดียวนะครับแต่ว่า skill มันอ่ะสามารถทำการดูดเลือดได้นะครับถ้าฝั่งตรงข้ามตีไม่เข้าเนี่ยตัวเรานี่แทบจะเป็นอมตะเลยนะครับผมเป็นอะไรที่ดีมากๆเนาะหรือไม่ถ้าไม่ได้เศษชิอิเนี่ยก็ขอเป็นเศษของตัวละครโจ ตัวนี้ก็ได้นะครับผมหรือตัวนักมวยไทยเนาะตัวนี้ก็อยากได้เหมือนกันนะครับผมเป็นตัวที่ทำ damage ได้ค่อนข้างรุนแรงเลยนะหรือไม่ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ขอเป็นเศษของซากาซากิเลียวก็ได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้อย่างที่ต้องการหรือเปล่าเนาะโอเคไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปเนาะ2คลิปที่แล้วก็ครึ่งชั่วโมงได้เนาะงั้นเดี๋ยวเรามาไล่สุ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมต้องสุ่มเพิ่มอีก45ครั้งเนาะโอเคเรามาดูกันที่10ครั้งแรกนะครับ10ครั้งนี้ก็ใช้เหรียญในการสุ่มฟรีนะครับผม ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าจะมีเศษที่ผมอยากจะได้หรือเปล่านะครับนานเบนิมารุมาอีกแล้วนะครับตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเก่งหรือเปล่านะครับแต่เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่หาเศษค่อนข้างง่ายนะครับผมหาได้ง่ายมากๆนะนี่เราได้มา1ตัวก็แปลงเป็น20เศษเนาะ เดี๋ยวไปต่อนะครับโอ้ได้ตัวละครใหม่ระดับ SR บวกนะครับผมตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรโชอิหรือเปล่าหรือชูอินะครับผมก็ตอนแรกที่ผมเล่นเกมเนี่ยผมนึกว่ามันเป็นไอ้ตัวนี้นะครับเฟดดี้คูเกอร์เนาะไอ้นิ้วเขมือบอะ <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่หลายๆคนเขารีวิวกันว่าค่อนข้างดีเนาะเพราะว่ามันโจมตีหมู่นะครับยังไงเดี๋ยวผมลองดูก่อนแล้วกันถ้าเอาไปใช้งานแล้วมันดีจริงเนี่ยผมก็อาจจะปั้นเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อนะว่าจะมีตัวอะไรเพิ่มมาให้ผมอีกหรือเปล่า ก็ไม่มีนะครับได้มาทั้งหมด2ตัวเนาะได้เศษตัวละคร SSR เพิ่มมาอีก3เศษนะครับได้เศษโจมาอีกทั้งหมด2เศษนะครับผม เอ๊ะทำไมมันได้น้อยจังอะ <laughs> แต่ถือว่ารอบนี้เราไม่เกลือนะครับเราได้ตัว SR มาตั้ง1ตัวเลยนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราสุ่มต่อกันอีก10ครั้งนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอ๊จะมีตัวอะไรมาเพิ่มเอ่ยได้ตัวละครระดับ SR เพิ่มมาอีก1ตัวนะครับก็ น่าจะเป็นตัวละครชื่อวิปนะครับผม เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับว่าจะมีตัวอะไรอีกไหม โอ้เบนิมารุนี่มาบ่อยจริงนะครับผมถ้ามาเยอะขนาดนี้สงสัยต้องปั้นแล้วแหละ <laughs> โอเคนะครับสุ่มไป10ครั้งรอบแรกเบนิมารุก็มาสุ่มรอบที่2เบนิมารุก็มานะครับผม แล้วก็ ส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับรอบที่แล้วเนี่ยผมว่ารอบที่แล้วมันค่อนข้างคุ้มกว่าเนาะ ตอนนี้เนี่ยผมสุ่มไปทั้งหมด20ครั้งแล้วนะครับก็เท่ากับว่าน่าจะเหลืออีกประมาณ25ครั้งนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อเลยแล้วกันนะครับ สำหรับสุ่ม10ครั้งในรอบนี้เนี่ยก็ใช้เพชรทั้งหมด 2,160 เม็ดนะครับถามว่ามันค่อนข้างเปลืองไหมผมว่ามันค่อนข้างเปลืองนะแต่ว่าเราอยากจะได้กิจกรรมอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลงทุนหน่อยนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย 2,000 กว่าเพชรมันเอาไปทำอะไรได้เยอะเลยนะครับ โอ้ได้ตัวละครซ้ำอีกแล้วนะครับเป็นอิจินะครับผมคิซารากิเนาะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับโอ้ได้มาตัวเดียวเองอะที่เหลือก็เป็นเศษนะครับได้ตัวละคร ชินโงใช่ไหมตัวเนี้ยผมน่าจะอ่านถูกนะก็ได้เพิ่มมาอีก4เศษนะครับเห็นหลายๆคนเขารีวิวว่าเป็นตัวละครที่ใช้งานได้ดีอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้โหเรทตัวละครในเกมนี้นี่ก็ถือว่า ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปรับรางวัลก่อนนะครับ นี่สุ่มครบ 60 ครั้งก็ได้มาอีก 10 เหรียญเนาะ เท่ากับว่าเราสุ่มรอบต่อไปเนี่ยก็ใช้เหรียญในการสุ่มนะครับ ก็ประหยัดเพชรไปอีก 2,000 กว่าเพชรเลยนะครับผม โอเค อันนี้เป็นรอบที่ 40 แล้วนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้ ได้บิลลี่นะครับผม เห็นได้หลายคนเขาว่าตัวนี้ก็เจ๋งอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้ยังไงเนาะ เดี๋ยวผมลองเอาไปปั้นดูก่อนละกันนะครับ โอ้ มาตัวเดียวเองนะครับผม ที่เหลือก็เป็นเศษอีหลุยฉุยแฉกนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยนะ ถ้าไม่ใช่ว่าอยากได้ไอเทมในกิจกรรมเนี่ย ผมไม่สุ่มนะครับ เอาเพชรไปทำอย่างอื่นคุ้มกว่านี้อีกเนาะ โอเค เราสุ่มไปทั้งหมด 40 ครั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูเนาะว่า มันมีกิจกรรมอะไรที่เราจะได้รับ เหรียญสุ่มฟรีอีกบ้างหรือเปล่านะครับผม ถ้าไม่มีเนี่ย เท่ากับว่าอีก 5 ครั้งที่เหลือเนี่ย ผมก็น่าจะต้องใช้เพชรในการสุ่มนะครับ เดี๋ยวลองเลื่อนดูก่อนเนาะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดน่าจะไม่มีแล้วนะครับ รางวัล quest อันนี้ก็ น่าจะหมดแล้วนะครับผม ไม่น่าจะมีแล้วนะ ก็เท่ากับว่าผมจะต้องใช้เพชรในการสุ่มเพิ่มอีก 5 ครั้งนะครับ ก็ครั้งละ 240 เพชรนะครับผม อีก 5 ครั้งก็ประมาณ 1,000 กว่าๆเลยนะ แต่ถ้าเราสุ่มแบบ 10 ครั้งเนี่ย มันจะใช้เพชรทั้งหมด 2,160 เพชรนะครับผม แต่ถ้าเราสุ่มอย่างนี้ 5 ครั้งมันใช้เท่าไหร่อ่ะ 1,200 เพชรนะครับ ผมว่าสุ่ม 5 ครั้งก็พอแหละ เราจะได้เอาเพชรไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับ โอเคไปครั้งที่ 1 นะ วันนี้ผมสุ่มฟรี 1 ครั้งนะครับ ได้เศษตัวละคร SSR มา 20 เศษเลยนะครับผม โอเค ต่อไปครั้งที่ 2 นะครับ ต้องนับดีๆนะครับ เดี๋ยวสุ่มเกินไปเนี่ยเสียดายเพชรแย่เลยเนาะ โอเค ได้เศษชินโงนะครับ ต่อมาเป็นครั้งที่ 3 นะครับผม ยังไงเอ่ย อู้ ได้เพชรคืนมา 288 เพชรนะครับผม ก็ถือว่าดีนะ โอเคนะครับ ต่อไปเป็นรอบที่ 4 นะครับ ได้เศษตัวละครเมเจอร์มาอีก 2 เศษนะครับ โอเค รอบสุดท้ายแล้วนะครับผม ปึ๊บ ได้ผลึกวิญญาณนะครับ โอ้ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสาหัสเหมือนกันนะครับผมถามว่าเกลือไหมก็ถือว่าแย่นะครับ ถ้าไม่ได้ตัวละครกรงเล็บระดับ SR มาเนี่ย ถือว่ารอบนี้แย่เลยเนาะ เพราะว่าเศษตัวละครโจออกมาแค่ 2 เศษเองนะครับ เศษของชิอิก็ไม่ออกนะครับผมเศษของเรียวก็ไม่ออกเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสาหัสเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปรับรางวัลก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ทำการอัปเกรดตัวละครเป็นระดับ 4 ดาวด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวแล้วเนาะก็มีโกโลไดมอนสกาสกิเรียวนะครับผมมีคุซารางิเคียวเนาะแล้วก็ไมชิรานุอินะครับซึ่งตัวที่ 5 ที่ผมจะทำการเลื่อนเป็น 4 ดาวเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวละครชิอิตัวนี้นะครับซึ่งตอนนี้เศษผมพยายามฟาร์มอยู่เนาะแต่ว่ามันยังไม่พอนะครับเราสามารถใช้เศษจิ๊กซอว์สีทองเนี่ยในการแลกเป็นเศษตัวละครระดับ SR หรือว่า SR บวกที่เราต้องการได้นะครับผมเนี่ยมันมีระบุไว้เนาะว่าสามารถแปลงเป็นเศษ R SR แล้วก็ SR บวกได้เลยนะครับเราก็ใช้ไปเลยนะครับผมเท่ากับว่าผมขาดอีกเศษเดียวเนี่ยผมก็น่าจะขึ้นเป็นระดับ 4 ดาวได้แล้วเนาะก็น่าจะต้องรอมัน refresh dungeon ตอนตี 5พรุ่งนี้นะครับผมก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวการอัปเกรดหรือว่าการอัพดาวตัวละครให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบ้างเนาะ ก็ น่าจะจบกันแค่นี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมถ้าใครนะครับยังไม่แน่ใจว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่าเนี่ยก็ลองดูคลิปผมแล้วก็ตัดสินใจกันเอาเองเนาะเพราะว่าผม ก็ไม่แนะนำนะว่าให้สุ่มเยอะๆแบบนี้ถ้าจะสุ่มจริงๆอ่ะสัก60ครั้งก็พอเนาะแต่ถ้ามันพอที่จะสุ่มครบ80ครั้งแบบผมเนี่ยก็สุ่มไม่ครบ80ครั้งเลยก็ได้นะครับโอเคก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะพอมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นที่เข้ามารับชมทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิป EP ต่อไปครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเกม The King of Fighter All Star ศึกสุดท้ายใน part ที่ 3 นะครับหวังว่าน่าจะพอมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับก็เช่นเคยนะครับถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆตามแบบฉบับสายฟรีเกมเมอร์ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิป EP ต่อๆไปครับ